สหรัฐเปิดข้อมูลช็อกวัคซีนโควิด-19 อาจเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของเด็ก 10 ราย สำนักงานอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ FDA เปิดเผยข้อมูลจากบันทึกของดร.วินนาย พราซาดหัวหน้าฝ่ายการแพทย์และวิทยาศาสตร์ว่าเด็กอย่างน้อย 10 รายเสียชีวิตหลังฉีดวัคซีนโควิด-19 ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับอาการหัวใจอักเสบ พราซาดระบุว่าอาจเป็นไปได้ว่าการเสียชีวิตเหล่านี้เกี่ยวข้องกับวัคซีนโควิด-19 นับเป็นครั้งแรกที่ FDA เปิดเผยข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับความเสี่ยงของวัคซีนต่อเด็กโดยตรง รายงานนี้วิเคราะห์ผู้เสียชีวิต 96 รายระหว่างปี 2021 ถึง 2024 และพบว่าอย่างน้อย 10 รายอาจเกี่ยวข้องกับวัคซีนโควิด-19 ด้านโรเบิร์ต เอฟ. เคนเนดี จูเนียร์ รัฐมนตรีสาธารณสุขสหรัฐนำข้อมูลนี้ไปปรับนโยบายวัคซีนจำกัดการเข้าถึงวัคซีนสำหรับผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไป และผู้มีโรคประจำตัว เคนเนดีเป็นที่รู้จักในฐานะแกนนำต่อต้านวัคซีนและเคยโยงวัคซีนกับโรคออทิสติก บันทึกของ FDA ไม่ได้เปิดเผยภาวะสุขภาพของเด็กหรือยี่ห้อของวัคซีน แต่พบว่ามีข้อสรุปเบื้องต้นเกี่ยวกับความเสี่ยง และพราซาดยังได้เสนอแผนยกระดับการกำกับดูแลการฉีดวัคซีน นักวิชาการด้านกฎหมายจาก UC Law ซานฟรานซิสโกวิจารณ์ข้อเสนอของพราซาดโดยเตือนว่าการปรับนโยบายวัคซีนบนพื้นฐานข้อสรุปเบื้องต้นของบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับวัคซีนอาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดและผลกระทบต่อสาธารณสุข พราซาดซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งวิทยากลับเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการแพทย์และวิทยาศาสตร์ของ FDA ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา และเคยวิจารณ์มาตรการบังคับฉีดวัคซีนและการสวมหน้ากากอย่างตรงไปตรงมา ข้อมูลจาก CDC ระบุว่าเด็กและเยาวชนอายุ 5-18 ปีเสียชีวิตจากโควิด-19 ระหว่าง 4 มกราคม 2020 ถึง 24 มิถุนายน 2023 จำนวน 1,071 คน แม้ผู้เชี่ยวชาญด้านวัคซีนทั่วไปยกย่องวัคซีนว่ามีประสิทธิภาพ แต่บันทึกของพราซาดกลับตั้งข้อสังเกตว่าไม่สามารถรู้ได้ว่าวัคซีนมีประโยชน์มากกว่าความเสี่ยงเพียงใด พราซาดได้ระบุว่าการเปรียบเทียบเด็กที่เสียชีวิตจากโควิด-19 กับเด็กที่เสียชีวิตอันเกี่ยวข้องกับวัคซีนเป็นการเปรียบเทียบที่ผิดพลาด ข้อมูลไม่สมบูรณ์และเราไม่สามารถระบุได้ว่าการฉีดวัคซีนลดหรือเพิ่มความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตของเด็กๆได้จริงแค่ไหน แต่อย่างไรก็ตามสำหรับผู้สูงอายุและกลุ่มเสี่ยงมาตีมาคารีคณะกรรมาธิการ FDA ยืนยันว่าวัคซีนโควิด-19 ยังปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูง ช่วยลดความรุนแรงของโรคได้อย่างชัดเจน ข้อมูลจาก FDA เป็นประเด็นสำคัญเกี่ยวกับความเสี่ยงของวัคซีนต่อเด็ก แต่ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน ผู้ปกครองควรติดตามข้อมูลอย่างรอบคอบ ส่วนผู้สูงอายุยังคงได้รับประโยชน์จากการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องค่ะ